วิธีการชงมัทฉะเขียว ก็มีเตรียมมา มีมัทฉะ แล้วก็เกลือ แล้วก็แก้ว น้ำแข็ง มะนาว มะนาวนะคะ เดี๋ยวเติมมัทฉะ ใส่มัทฉะไปแก้ว ไปช้อนหนึ่ง มัทฉะไปช้อนหนึ่ง แล้วก็หั่นมะนาว บีบมะนาวลง ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ มาทำกินกัน แล้วก็ใส่เกลือสักครึ่งช้อน จะได้รสชาติหน่อย แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเรากะเอาค่ะ พอประมาณค่ะ ครึ่งแก้วพอ แล้วก็คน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  คนเสร็จ เป็นอะไรที่ทำกินง่ายๆเพื่อสุขภาพค่ะ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ลดไม่อ้วนด้วยค่ะ พอปุ๊บเสร็จแล้วก็เราน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปตรงที่เราชงไว้ แล้วทีนี้เราจะมาทำวิธีการปั่นค่ะ คนคนคนวิธีการปั่น แล้วก็เทมัทฉะชาเขียวใส่ที่เครื่องปั่นนะคะ ขอเติมน้ำแข็งหน่อยนิดนึงค่ะ เติมน้ำแข็งหน่อยนิดนึง จะได้น่ากิน ใส่น้ำแข็งไปหน่อยนิดนึง เวลาปั่นมันจะได้เป็นวุ้นนะคะ เพื่อนๆทำไม่ยากเลยเพื่อนๆวิธีทำ แล้วทีนี้เราก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาปุ๊บ ปิดฝาให้แน่นก่อนนะ ดูว่าแน่นหรือไม่แน่นนะคะ แล้วก็วิธีปั่นเลยนะคะ เราดูก่อนว่ามันได้ที่ไหม ถ้ายังไม่ได้ที่ก็ปั่นอีกให้มันได้ที่ ถ้ามันมีสะเก็ดน้ำแข็งขึ้นมามันจะได้น่ากิน พอดีเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเราก็ เปิดฝาออก แล้วก็เอาออกจากเครื่องปั่น แล้วเราก็มาเทใส่แก้ว เทใส่แก้ว แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็น วุ้นๆน้ำแข็งนะคะ เราต้องใส่น้ำแข็งเยอะเยอะหน่อย ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าก็โอแล้วนะคะ โอแล้วค่ะ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ พอทีนี้นะคะทำเสร็จแล้ว เราทำเอง เราก็ต้องกินเองนะคะค่ะ เราจะ กินเผื่อเพื่อนๆนะคะ ว่ามันอร่อยไหม รสชาติดี หอมชาเขียว มัทฉะ กินเพื่อสุขภาพดีนะคะ เพื่อนๆ ไม่อ้วนด้วยค่ะ ไม่มีน้ำตาลค่ะ โอเคเลยค่ะ เพื่อสุขภาพ เพื่อนๆ พอดีสั่งไฟเบอร์มากินนะคะ รู้สึกว่าเราใช้แล้วกินแล้วมันโอเคอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรอะค่ะ แค่เราเปิด กล่องแล้วก็หยิบซองมาแล้วเราก็ ฉีกกินได้เลยค่ะ เพราะว่า มันก็โอนะคะ เวลาเรากินอาหารมาทั้งวันน่ะ 3 เวลา เวลาเรา ก่อนเข้านอนน่ะ เราก็กินแค่ซองเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็โอนะ มันทำให้ระบบขับถ่ายเราดีด้วย แล้วก็ ทำให้ระบบขับถ่ายดี อันนี้คือไม่ได้โฆษณานะคะ แต่ว่าเวลาเอามาใช้แล้วมัน เรามากินดูแล้วมันโอเคเลยค่ะ ฉีกอย่างนี้แล้วก็กินได้เลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องไปหาน้ำร้อน ไม่ต้องไปหาอะไรชง เดี๋ยวจะกินให้ดูค่ะ อร่อย กินง่ายด้วยค่ะ สามารถเปิดซอง แกะซอง แล้วก็กินได้เลย อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรค่ะ บีบขึ้นมาดูนะคะ เพื่อนๆ มันเป็นเยลลี่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นวุ้นนะคะ กินง่ายด้วยค่ะ ไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ เพื่อนๆ กินง่ายมากค่ะ กินง่ายไม่ยุ่งยากอะไรค่ะ เพื่อนๆ อร่อยค่ะ